ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับผมยางออกมาหน้าตีนบ้านนะครับซึ่งเป็นหน้าของลุงดำนะครับซึ่งเป็นกำลังหลกกาอยู่นะครับเดี๋ยวสียางลงไปสัมผัสนะครับนี่นะครับผู้ใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่แหละครับ
มามามาลูกกาซอยกัน
สวัสดีครับลุงดำครับ
ครับครับครับ
ไปยังอยู่นะ
สวัสดีครับโอ้ยหลกกา
กล้ากล้าเขาอย่างนี่เขาเจ้าหือเขาเหนียว
นี่ละเขาเดียวเขาเอิ้นอีเตี้ยเราแตก
โอ้ยเตี้ยเล่าแตก
ครับครับ
โอ้ ย
เออ
เราเป็นจังไหนคือจังหลกเอาเทียละเสียนคือบ่เล่าทวนทวนรถ
เรามาได้มันขาดความห่วง
โอ้
มันขาดความคูณ
มันขายเขาคนเป็นหยังคือเป็นหยังสั่น
มันหักหลายซะแล้ว
บ่
ครับ
ตกตะโดนไปนี่
ตกได้เดือนกว่าแล้วละ
เอาก้าเดียนกลัวคือสิเหียนเถอะ
บ่ยังว่าอีเตีย
โอ้อีเตี้ย
ครับ
เหียนสมซื่อนะ
ครับครับ
โอ้
นี่ละอีเตีย
มันหลกยากได้ต้องเอ่อ
ลกยาก
เอาที่ละเซน
ครับครับ
โอ้สูงบึงส่งก็เป็นตัดหลกยากเกือบอยู่
โอ้ยดาบสวดพูดแล้วบ่ธรรมดานี่
อืม หลายท่านอาจสิคุ้นเคยนะครับสองมือเฮาลาวลาวนะครับอันนั้นมันเป็นดึงไงหลกไงแต่ว่า
ครับ
มันว่าแม่นนักสั่นครับตอนนี้อืม
หากมันก็ผสมกับยาแต่แล้ว
ครับผม ฟังลุงดำนะครับลกยาก อ่าตอนนี้สียางมาทางทิศตะเวนออกจากหน่อยครับเป็นจังไดครับทางนี้ลกยากเนี่ยบ่
ครับครับบ่ลืมกันหรอก
บ่เลื่อนกันอันแม่นหยังที่จะเป็นดามเหล็กเสียมน้อยบ่
แมนแมนครับเสียม
โอ้
เสียม
ต้องมีอุปกรณ์ซอยนะครับนี่
ครับครับต้องซอย
อื
กันว่านั่น
ม
เจ็บมือ
แล้วท่านเจ็บมือเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป้าหมายมือนี่เสียวจักมัดครับนี่ ห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบึงนี่ก่อนประเมินโดยสายตานะครับที่ลกไว้นี่ สีอยู่ว่างหาสิบนี่ละ ขาดอีกสี่ร้อยห้าสิบ หมดแล้วมือนี้ก็เอามืออื่นให้มันแล้วเนาะนะครับมาไปยังนะครับ
ทีเล็กได้เข้าพระราชสำนักนี่ละห้าร้อยห้าย
โอ อ่าเดี๋ยวผมสิโลกาซอยลุงดำจักหน่อยนะครับว่ามันสิโลกยากคือยังคว่ำเพิ่นว่าบ่นะครับ ครับหลังจากที่ผมนะครับได้ลองหลกกาเบิ้งนะครับกับลกยากคือยังลุงดำบาอีหลีนะครับห้องสีลาบเอาทีละหลายๆคือจังกาเง่าอ่า ว่าแม่นะครับเพราะว่า มันขาดนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งหญ้ามันหลายนะครับผมก็เลยต้องค่อยๆหย่อนๆเอานะครับเอาเทียละต้นเทียละกอเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันสิขาดนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับค่อยๆลกไปดีกว่าบ่ได้นะครับ มื้อนี้ได้กาบ่หลายมื้อรุ่นก็สิได้หลายเองนะครับพอเฮ็ดคอยข้ามไปนะครับ